สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมคุณเกษตรลูกทุ่งนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมมีข่าวดีมีเรื่องดีที่จะให้ท่านได้ชม พลาดกันไม่ได้เลยทีเดียวนะฮะก็คือที่มาที่ไปเนี่ยก็คือนี่ครับ บาล์มชื่อปริสาครับ ผมได้ไปพบ ผลิตภัณฑ์ชิ้นเนี้ยนะฮะแล้วก็ชอบใช้เกี่ยวกับยาหม่อง แต่ก็เลยเปิดออกมาฝาแล้วลองใช้ โอ้ดีมากหาซื้อได้ที่ไหนก็นึกไม่ออก ซื้อไปแล้วไปใช้ดูจนหมดครับพอหมดแล้วผมจะติดใจครับกลิ่นมันหอมฟุ้งมากเลย สุดท้ายผมก็เลยไม่รู้จะติดต่อเขาได้ที่ไหนและหาซื้อได้ที่ไหนอีก ผมก็ดูเบอร์โทรศัพท์นะครับ ในที่สุดผมก็โทรมาว่าวางขายที่ไหนบ้างนะอันนี้หลายปีมาแล้วนะครับ ก็ได้พบกับสุภาพสตรีท่านหนึ่งครับบังเอิญเป็นเจ้าของบริษัทนะคนจะได้พบกันนะครับท่านผู้ชมเป็นเจ้าของบริษัทนกไทยนะครับ แล้วก็ทำเกี่ยวกับบาล์มปริสานี่แหละครับ ผมก็เลยคุยว่าซื้อได้ที่ไหนก็พากันมาพบที่ในบริษัทของท่านนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมได้เข้ามาในบริษัทนี้ได้มาคุยมาอะไรหลายอย่าง พบว่ามีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมากมายหลายชนิดด้วยกันที่นกไทยเป็นคนผลิตขึ้นมาจำหน่ายนะครับ นอกจากบาล์มปริสาแล้ว ผมก็ได้ไปลองใช้อีกหลายอย่างด้วยกันนะฮะ ดีมากเลยครับท่านผู้ชมครับ อยากจะแนะนำเมื่อได้รู้จักกันแล้วชีวิตของเจ้าของบริษัทนกไทยนะครับ น่าศึกษาและน่าสนใจมาก เธอใจบุญสุนทาน ทั้งที่แม้แต่ปัจจุบันนี้นะฮะผลิตภัณฑ์จะขายดีร่ำรวยแล้ว แต่ก็ไม่เคยทอดทิ้งผู้ยากไร้ทั้งหลาย อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งในชีวิตของเธอ เรื่องของการทำงานครับ ก็น่าจะคุยด้วยครับ เพราะการทำงานนี่ก็เป็นการทำงานที่เก่งมากครับ เอ๊ะทำไมเธอถึงบริหารงานได้อย่าง ยาวนานอย่างนี้ แล้วก็ทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นขายดี เราต้องคุยกันครับ เป็นรายละเอียดที่จะเป็นความรู้สนุกๆของพวกเรานะครับ อาจจะเป็นประโยชน์ต่อหลาย ๆ ท่านบ้างก็ได้ครับ ขอเชิญพบกับเจ้าของผลิตภัณฑ์นกไทยหลายชนิดเลยครับ ก็คือคุณนกหรือว่าคุณรณิดากิติกวินเดช สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณนกครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ สดใสมากเลยทีเดียวนะครับครับ งานยุ่งๆอย่างนี้เนี่ยนะครับน้องนกก็ยังมีเวลามี ชีวิตที่สดใสได้นะครับมีชีวิตคิดยังไงครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินชีวิตให้สดใส
ก็ไม่ยากนะคะ ก็ใช้ชีวิตเป็นปกติทุกวันให้มีความสุข
อ๋อ
ทำยังไงที่มีความสุขนะคะเราก็เรียนรู้แล้วก็ศึกษาว่าสิ่งไหนที่ทำให้เรามีความสุข
ครับ
ความสุขคืออะไรคะ ความสุขคือเกิดจากความสบายใจ มีสุขภาพจิตดี มีความรู้สึกดีๆ
ครับ
มีอารมณ์ที่ดีแจ่มใสนะคะ ทุกเรื่องมาประกอบกันเป็นเรื่องดีๆนะคะ ก็ทำให้เรามีความสุขทุกวันได้นะคะ เป็นเรื่องง่ายๆค่ะ
แสดงว่าพื้นฐานของชีวิตของคุณนกเนี่ยนะครับ ได้เติบโตมาในครอบครัวที่มีความสุข มีความอบอุ่นใช่ไหมครับร่ำรวยอะไรอย่างนี้จิตใจถึงได้มีเวลาในการที่จะละเอียดอ่อนคิดถึงความสุขได้
อืม ไม่ใช่เลยค่ะ ตรงกันข้ามนะคะ ที่จริงแล้วทุกคนน่ะเราจะมาจากที่ไหนเราไม่สำคัญนะคะสำคัญที่สุดท้ายแล้ว เราจะเลือกวิถีหรือว่าเราจะเลือกปฏิบัติอย่างไรนะคะ พื้นฐานตอนเด็กๆก็ไม่ได้สบายเลยนะคะ พี่ลำบากมากนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ต้องส่งตัวเองเรียนนะคะ
โอ้เหรอครับ
ส่งตัวเองเรียนตั้งแต่อายุ 15 เลยนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมีตลาดน้ำ
ครับอืม
floating market
ครับครับ
ที่วัดไซนะคะเป็นเด็กวัดค่ะ
ครับ วัดไซ
<laughs> วัดไซ
อยู่ตรงไหนหน้าฝั่งธนอ๋อ
ฝั่งธนนะคะ วัดไซวัดสิงห์บางบอนประมาณนั้นทีนี้ก็ต้องมา
ครับ
ขายของตอนเช้านะคะ ส่งตัวเองเรียน
อืม
เพราะว่าเป็นการหารายได้พิเศษ ช่วยคุณแม่ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยไม่ได้มีลูกเยอะนะคะ แล้วก็ต้องขายของแล้วก็ที่บ้านก็ทำขนมขายค่ะ ก็คุณแม่ก็ทำขนมนะคะ นี่ก็เป็นลูกแม่ค้าแล้วก็ขายของมาตั้งแต่เด็กๆ
ครับ ครับ
แต่ว่าในตอนเด็กนี่คือเนื่องจากว่าเราต้องส่งตัวเองเรียนนะคะ ดูแลตัวเองก็เลยมีชีวิตที่ว่าต้องบริหารจัดการแล้วก็ดูแลตัวเอง
ครับ คือเป็นนักขายตั้งแต่เด็ก
โอ้ยตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
คิดไหมครับว่ามันส่งผลมาถึงปัจจุบัน
โหแน่นอนเลยค่ะ
อ๋อทำให้เรามีความคิดในการกำไรขาดทุนจิตวิทยาต่างๆนี่เรารู้ด้วยตัวเองเลยเหรอครับ
เป็นความท้าทายอะค่ะเหมือนกับว่าเอ๊ะเราต้องตั้งว่าที่เราจะต้องขายให้ได้
ครับ
เราจะมีวิธีการคุยกับลูกค้ายังไงอะค่ะ
อืม
ตอบข้อปัญหาตอบข้อซักถามตอบข้อสงสัยของลูกค้าได้ค่ะก็เลยเป็นอาจจะมี วิธีการโต้ตอบหรือลักษณะที่ตอบได้ดีอะค่ะ
มีใจรักแล้วก็มีประสบการณ์ตั้งแต่ตอนนั้น
เพราะว่ามีประสบการณ์ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ตั้งแต่เล็กๆค่ะ
เออโอ้โหอันนี้จำเป็นไหมครับการที่จะเป็นนักขายที่เก่งเนี่ยต่อมาเนี่ยเราทำงานใหญ่เนี่ยจะต้องตอนเล็กมีพื้นฐานการค้าขายมาบ้าง
จำเป็นมากนะคะเพราะมันจะทุกคนที่มี ความรู้ประสบการณ์เนี่ยมันจะถูกหล่อหลอมแล้วก็อยู่ในตัวเองนะคะยกตัวอย่างนกเนี่ยค่ะตอนเด็กๆเนี่ย
อืม ครับ
หลังจากจบม.3 นะคะก็ไม่ได้ขอเงินคุณแม่เลย
ครับ ครับ
ก็ต้องส่งตัวเองเรียนโดยการไปทำงานที่ตลาดน้ำนะคะ
อืม
ตลาดน้ำวัดไซนะคะทุกเช้าคิดดูว่าตอน
ครับ
ย้อนไปโหนานมากแล้วนะคะ
นั่น
30 ปีได้นะคะ
ครับ
คือ เด็กๆเนี่ยอายุ10กว่าขวบคือแบบเอ๊ะ ทุกเช้าเนี่ยค่ะเราต้องตื่นแต่งตัวเพื่อไปเรียนต่อคือเราเรียนภาคบ่ายไงคะสมัยก่อนเรียนบพิตรพิมุขมหาเมฆนะคะก็
ครับ เออ
ต้องแบบตื่นแต่เช้าใส่ชุดเปลี่ยนเป็นชุดนักเรียนนะคะแล้วก็เดินทางไปร้านตลาดน้ำ
ใช่ อืม
ไปเข้าทำงานตอนประมาณ 7:30 ซึ่งมันจะมีนักท่องเที่ยวมา
อืม ครับ
นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวตลาดน้ำนะคะ
ครับ
มาโดยมาเรือเป็น เป็นลักษณะเหมือนเรือหางยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยู่ในลำคลองนะคะในคลองนั้นก็จะมีคนขายของขายผลไม้เป็นตลาดน้ำอะค่ะลักษณะเหมือนเป็นแม่ค้าพายเรือเยอะมากเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็จะมีร้านที่เป็นร้านแบบลักษณะเหมือน
ครับ อืม ครับ อืม
souvenir shop
ครับ
แต่นักท่องเที่ยวจะเดินทางมาโดยเรือหางยาวเท่านั้นค่ะ
เออครับนึกภาพออกเลยครับแล้วตอนนั้นคุณต้องมีวิธีการขายนักท่องเที่ยวยังไงมั่ง
ก็ในวัยเด็กๆเนี่ยก็อายุประมาณ15นะคะมันมีความรับผิดชอบต้องดูแลแบบแผนก
อืม
เครื่องหนังแผนกงาช้างคือเราเป็นคนขายของคือถามว่าชอบไหมคือตอนนั้นมันเหมือนกับว่าถ้าเราไม่ขายของอ่ะ เราจะเอาที่ไหนมาส่งตัวเองเรียนนะคะเพราะว่าคุณแม่ไม่ได้ส่งเรียนเลยอย่างเงี้ยส่งเรียนหาเงินส่งตัวเองเรียนตั้งแต่
อืม โอ้โหครับ อืม
จบม.3 นะคะก็ต้องส่งตัวเองเรียนก็อย่างที่บอกเรียนภาคบ่ายช่วงเช้าเราก็เลยเอาเวลาเนี่ยไปขายของทุกเช้าเนี่ยเราต้องสื่อสารกับต่างประเทศนะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวเป็น
ครับ
ฝรั่งอังกฤษ
โอ้โห
จีนญี่ปุ่นเกาหลีค่ะ
ครับ ครับไม่น่าเชื่อนะว่าจากวันนั้นจนวันนี้เนี่ยเราจะก้าวมาเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ได้และผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงขายดีมานานแล้วด้วยนะครับอันนี้คุณนกเคยฝันไหมครับว่าวันหนึ่งเราจะมามีชีวิตเป็นแบบเนี้ยขายอย่างเงี้ยมีโอกาสไหม
ไม่มีค่ะไม่เคยเลยค่ะแต่คิดอย่างเดียวว่าเราชอบขายของ
อืม เออ
ฉะนั้นงานของเราก็คือมันก็จะโฟกัสไปแต่เรื่องการขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ครับมันเป็นพื้นฐานครับท่านผู้ชมครับพื้นฐานมาฮะ
มันเป็นพื้นฐานเพราะว่า ใช่ค่ะเพราะว่ามันถูกเริ่มต้นมาแบบนี้
อืม ครับ
เราจะไปเลือกเรียนบัญชีมันก็ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วครับ
<laughs> เราก็เลยเลือกเรียนเป็นลักษณะเหมือน คือตอนนั้นก็เลือกเรียน
นักขายนักขาย
ตอนเรียนบพิตรพิมุขมหาเมฆนะคะตอนนั้นก็ไปเลือกเรียนเป็นเอกภาษาจีนกลางเป็นแบนดารินเนี่ยค่ะ
ครับ โอ้ครับครับ
ก็พูดภาษาจีนกลางพอได้
ตอนนี้ก็พูดจีนกลางได้ใช่ไหมครับโอ
ก็ยังพอได้แต่ว่า
้
สื่อสารได้ไหมคือมันไม่ได้ใช้นานแล้วคือเราเป็นคนลักษณะที่ชอบเรียนรู้นะคะแล้วก็ชอบจดจำ
ใช่ใช่ อืม
ส่วนใหญ่จะมีคนบอกว่าเราอะจำแม่น
อืม เนี่ยครับก็เป็นพูดมาถึงตรงนี้ผมนึกถึงว่าชีวิตคนเราเนี่ยมีความหวังเสมอเราไม่รู้อนาคตเราครับวันนี้ในวันนี้เรายังหวังไม่ได้ยังไม่คิดเลยว่าการเป็นลูกจ้างขายของฝรั่งเนี่ยเราจะมีอนาคตจะมาเป็นถึงวันนี้ขายของผลิตภัณฑ์ของตัวเองแต่แล้ว มันเป็นความหวังที่มันสร้างได้ไหมครับเราจะทำยังไงถ้าคนที่ดูรายการเราอยู่วันนี้เขามีชีวิตที่ไม่มีโอกาสมองอนาคตและยังไม่เห็นตัวเองเลยเขาจะเป็นอย่างคุณนกได้ไหมครับมีวิธีการไหมครับ ปลุกใจยังไงคิดยังไงหรือว่ายังไง
มันได้สิคะเพราะว่าเราทำชีวิตของเราให้เป็นเรื่องปกติหรือเป็นตัวตนของเราทำให้มันเป็นเรื่องง่ายๆทำเรื่องง่ายๆทำเรื่องความจริงเรื่องชีวิตมันจะไม่ซับซ้อนนะคะ
ครับ ครับ อ๋อ
เราต้องดูแลตัวเองมาโดยตลอดเราทำงานหลายๆที่เปลี่ยนไปเยอะมาก
อืม ครับ
ตลอดเวลาแต่ว่าจะโฟกัสอยู่ในเรื่องของแผนกขายหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องการขายของเป็น
โอ้
marketing เท่านั้นเพราะใจมันรักนะคะใจมันรักเราก็ทำตามที่
อือฮึ ครับ เออจริงนะ ครับ
เราชอบ
ไม่จำเป็นจะต้องหวังมากไม่จำเป็นจะต้องคาดหวังมากเกินไปไขว่คว้าอะไรกันนะ
มันไม่ยากค่ะ ไม่เคยหวังเลยค่ะ ไม่มีค่ะไม่เคย
เรา เอาตอนวันนี้ของคุณนกเนี่ยให้ดีที่สุด
เรา
ในช่วงนั้นขายของให้ได้ขายให้ดี
เออใช่
แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆที่มันมีในช่วงนั้นเราก็ใช้ให้ดีใช่ไหมครับ
ใช้ให้ดีแล้วก็โจทย์มันบอกว่าเราต้องขายของแค่นั้นเองเพราะว่า
ฝึกให้ดี อ๋อ
บังเอิญว่าเราดันไปเลือกในสายงานที่เราต้องขาย
ครับ
ใช่ไหมคะพอเราเลือกในสายงานที่ต้องขายแน่นอนค่ะมันถูกบังคับว่าเราก็ต้องขายทุกวัน
ครับ โอ้จริง
ฉะนั้นมันก็เลยสัมพันธ์กับเรื่องการขายแต่ว่าคนเราทุกคนมันก็อาจจะมี
ครับ
ความฝันของตัวเองมี destination ของตัวเองใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
คือความฝันมันดีไหมมันดีนะคะมันเป็นแรง motivate หรือมันเป็นแรงกระตุ้นให้เราอะคิดว่าเราจะเดินไปทางทิศทางไหนแต่ในวัยเด็กๆเนี่ยเราคิดอย่างเดียวว่าคือจำได้ว่าสมัยก่อนเรียนหนังสือครูก็จะถามว่าอยากเป็นอะไร
อืม เออ
คือความที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ครับ
ไม่ได้รับราชการเลย
ครับ
เป็นแม่ค้าใช่ไหมคะเราก็เลยคิดไปเรื่องขายเพราะแม่เป็นแม่ค้าเราก็บอกว่า
ครับ
เราอยากเป็นนักธุรกิจ
อ๋อ
คำว่านักธุรกิจเรายังไม่รู้เลยลึกๆมันแปลว่าอะไรแต่ว่า
ครับ <chuckles> ครับ
มันเป็นคำว่า เราอยากเป็นนักธุรกิจ
อืม
แต่รู้ว่านักธุรกิจนี่คือเราต้องไปคุยกับคนนั้นคนนี้แค่นี้เองค่ะ
อ๋อครับทุกคนมีความหวังเสมอครับแล้วก็ไม่รู้อนาคตของตัวเองนะครับแต่จากความที่คิดว่าตั้งใจที่จะทำเป็นนักธุรกิจให้ได้แล้วมันมีรากฐานมีวิธีการยังไงมันถึงก้าวมาจนกระทั่งถึง
<laughs> มัน ค่ะ
ทำผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองมาจนถึงวันนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
เราชอบในเรื่องขายเราก็โฟกัสขายนะคะเราก็มุ่งไปแต่ด้านนี้มันค่ะ
มุ่งมาด้านขายเพราะชอบจริงๆใช่ไหมครับเราไปทำกับบริษัทอื่นก่อนไหมครับกว่าที่จะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเอง
พอเราค่ะ โอ้เยอะมากค่ะ
อ๋อใช่ไหมครับ
หนึ่งในนั้นก็จะเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับจัดจำหน่ายสินค้าแต่ว่า
อื ม
เราจะไปทางด้านเกี่ยวกับยามากกว่าค่ะ
ครับผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ทุกวันนี้มันก็เกี่ยวกับยาได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
แต่ยา คือพอมันอยู่ในวงการยามากๆมันก็ซึมซับนะคะ
อ๋อ ครับ
แล้วเราก็ไปเห็นเราเคยไปเดินวอร์ดผู้ป่วยเราไปเจอผู้ป่วยเราไปเจอคนที่เขาได้รับความทุกข์เราไปเจอพยาบาลไปเจอคุณหมอ
อืม ครับ
ทุกอย่างมันผสมผสานประสบการณ์ชีวิตมันก็เรียนรู้ไปว่า
อืม ครับ
คือ คนเราอะต้องการอะไร
อืม
ป่วยก็อยากจะหายหรือ
ครับอืม
ถ้าไม่ป่วยก็คือปกติทั่วไปก็อยากใช้ของดีห
ครับ
รือ อะไรที่เราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือการค้าขายอย่างมีคุณธรรมด้วยใช่ไหมครับคือเพราะเรามีความรู้เห็นคนป่วยเห็นอะไรปั๊บเนี่ยเราก็ผลิตภัณฑ์ของเราแน่นอนจะต้องมีคุณภาพ ให้มันตรงกับผลิตภัณฑ์ที่เราเคย
ค่ะ
ดู
แน่นอนนะคะการค้าขายเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีเลยคือคุณธรรมแล้วก็จรรยาบรรณ
ครับ ครับจรรยาบรรณใช่
แล้วก็ประกอบกับชีวิตที่เรา
ครับ
ต้องใช้ชีวิตพื้นฐานโดยความว่าความดีคืออะไร
อืม
ก็ง่ายๆค่ะทำดีคืออะไรคะพี่ตูนรู้อยู่แล้วว่าทำดีคืออะไรมันก็เป็นเรื่องง่ายๆมันไม่ง่ายก่อนมันไม่ซับซ้อนค่ะพอทำดีปุ๊บมันไม่ง่ายไม่ซับซ้อนเราก็พยายามทำดี
คือไม่ทำผิดไม่ทำผิด <laughs> ครับ ครับ อืมครับ
อะไรไม่ดีก็อย่าทำแค่นั้นเองชีวิตมันก็ง่าย
อืม ง่ายชีวิตง่ายเลย
ค่ะแต่มาประกอบกับการทำธุรกิจการทำธุรกิจคือมีกำไรขาดทุนแต่กำไรขาดทุนปุ๊บมันก็ต้องบนพื้นฐานในความดีความจริงอีก
นะครับ ครับ อืม ครับ
คือทุกอย่างมันสามารถมันผสมผสานกันอยู่ตลอดเวลาบางครั้งในเรื่องการขายเรา
อืม
มันไม่มีศาสตร์หรือว่าศิลปะที่ เหมือนแน่นอนหรือตายตัวแต่ว่ามันก็จะมีโครงนิดนึงว่าทำอะไรแค่
แน่นอนแน่นอนแต่มา อ๋อ ก็เพราะว่าเรามีประสบการณ์นะครับมันก็เลยเป็นโครงที่เราจะรู้ว่าจุดยืนของเราให้มันแน่นอนมันเป็นตรงไหนกึ่งกลางมันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับ
หนูคือทำแล้วด้วยความใจรักอะค่ะ
ใช่แล้ววันนี้ทำไมถึง
ไม่ได้ถูกบังคับ
ใช่ทำไมถึงมาถึงการทำเป็นนกไทยได้ครับ
ก็พื้นฐานเลยคือชอบอยู่แล้วค่ะ
ครับครับ
ชอบอยู่แล้วแล้วก็ประกอบกับเราเป็นผู้หญิงนะคะผู้หญิงก็ปกตินึกว่า nature ทั่วไปอะค่ะผู้หญิงก็คงจะแนวแนวอย่างนี้
เกี่ยวกับความงามผลิตภัณฑ์ความสวยความงามใช่ไหมครับและสุขภาพ
ค่ะ
สังเกตว่าเป็นสุขภาพ
พอดีก็ตั้งแต่เด็กๆแล้วเพื่อนๆก็จะรู้ก็จะเป็นคน ชอบ สวยงามชอบแต่งตัวชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นตัวตนคือมันก็เป็นตัวตนของเราอยู่เริ่มจากว่าเรามีโอกาส
ครับ อืมครับ ครับ
คือเรามีพื้นฐาน
ครับ
พอเรามีพื้นฐานปุ๊บเรามีโอกาสที่จะได้ทำมัน
อืม
เราก็เลยทำมันให้เต็มที่
เต็มที่
แล้วก็ทำให้มันดีเหมือนที่เราคิดง่ายๆนั่นแหละคือทำอะไรทำเรื่องดี
ครับนกไทยที่ทำมากี่ปีแล้วครับ
ๆเรามาเริ่มต้นจริงจังเนี่ย ในยุคที่นกได้ลาออกจากงานแล้วก็มาทำนะคะประมาณ 4-5 ปีเนี่ยค่ะ
อืมครับ
ทำจริงจังนะคะ
ทำจริงจัง
แต่ว่าเดิมทีก่อนหน้านั้นน่ะเรามีสูตรที่เรา รู้และมีสูตรที่พัฒนาหรือทำคิดค้นขึ้นมาปรับปรุงแล้วก็ปรับแต่งด้วยตัวเอง
โอ้
ฉะนั้นเราเลยหยิบยกตรงนี้ขึ้นมา
ครับ
ในสูตรของเราในแบบฉบับของเราที่เราเป็นตัวตนของเราอะค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะดังนั้นเราก็เลยเริ่มต้นเนี่ยมันมียาสีฟันนะคะเราเริ่มต้นเราถนัดเราทำได้ดีก็คือตัวนี้ตัวเริ่มต้น
นะฮะ ยาสีฟันนกไทย5ดาว4เอ
ใช่ค่ะปัจจุบันก็คือยาสีฟันนกไทยนะคะ
นะครับครับ ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีความที่เรามีความรู้เดิมอยู่หรือว่ามีความถนัดในเดิมๆอยู่ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะ อยากทำละสิ่งหนึ่งที่ความสวยความงามของผู้หญิงนะคะ
อืมครับนอกจากยาสีฟันแล้วความสะอาดของปากแล้ว ก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามด้วย เป็นอะไรบ้าง
เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ body ดูแลเรื่อง skincare อะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะก็หนีไม่พ้นเรื่องทั่วไปนะคะก็จะเป็นแชมพูสบู่
ครับ อืม
ยาสีฟันครีม
ครีม
ค่ะ
ครีมที่รักษาผิวรักษาผิวพรรณต่างๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอืม
ค่ะ แล้วก็ใน
ครับ
เมื่อประมาณ3ปีที่แล้วก็เลย
โอ้
ได้มาคิดค้นว่าเอ๊ะเราทำเกี่ยวกับรักษาด้วยเชิงใช่ไหมคะคือปวดเมื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ครับใช่ครับ นะฮะ
แล้วทำยังไงที่มันฉีกไปจากเดิมอะไรอย่างเงี้ยทำให้มันแตกต่างจากเดิมก็เลยคิดสูตรตรงนี้ขึ้นมานะคะ
ครับยอม ใช่ ยอมรับว่าหอมมากครับท่านผู้ชมครับ
ก็ อ๋อมันก็ไม่ใช่แค่หอมอย่างเดียวแต่หอมแล้ว
อืม มีคุณภาพ
ไร้ประสิทธิภาพมันก็เท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ครับอืม
หอมแล้วดีด้วยหรือใช้แล้วเห็นผลด้วยก็เป็นที่ ทำให้คนแบบค่ะ
ยอมรับ ครับตอนนี้ขายดีไหมครับบริษัท
ตอบ จริงๆขายดีมากคือทุกคนก็ชอบนะคะแต่ว่าเรา
<laughs> ใช่ ใครซื้อแล้ว
ไม่ค่อยได้ทำตลาดตอนนี้ก็เหมือนกับมีคนติดต่อเข้ามาอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะเราก็มี
ครับ โอ้ดีครับยังรับไหมครับคนที่อยากจะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ย
ตัว ก็ยังรับนะคะค่ะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์แล้วก็มีตัวทดลองหรือมี
นะครับอืมโทรมา
ช่วยสอนในเรื่องของการขายให้ด้วยค่ะว่าเราต้องทำยังไงนะคะ
โอ้ ดีจังเลยนะครับคนอื่นจะได้มีโอกาสแบบคุณนกบ้างใช่ไหมครับคนคุณนกเป็นคนที่มีโอกาสมากมายยังคิดจะทำอะไรเพิ่มจากที่บอกเมื่อกี้ไหมครับหรือยังมาวางแผนอนาคตไหมครับว่าเราจะมีอะไรใหม่
ยินดีค่ะ คือ จริงๆแล้ว เป็นคนแบบ สายลุยนะคะ <laughs> เจออะไรก็ลุยก็คือทำหมายถึงว่า
<laughs> ครับครับ
เจอแล้วปัญหาคืออะไรก็แก้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
แล้วก็ มองไปยาวๆก็คือแค่แบบ สินค้าดีๆ ตอบโจทย์แล้วก็ให้คนรู้จักเท่านั้นเองค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้พอใจแล้วหรือยังครับว่ามีเท่านี้หรือจะคิดจะเพิ่มไปอีกครับ
ที่จริงแล้วจะตอบต่างคนอื่นนะคะคือพอใจไหมคือพอใจอยู่แล้ว
นี่ก็เยอะแล้วนะเยอะ
พอใจเพราะว่าเราจะทำอะไรเราทำจากความรักนะคะมันแน่นอนมันย่อมเป็นเรื่องพอใจแต่เราทำจากไอเดียของเรามันสมองของเราหรือความคิดของเราคือเราก็จะมีความสุขตรงที่ว่าเราไม่ได้ไป
ครับ ครับ ครับ
ต้องนั่งดูว่าใครทำอย่างไรคือเราดูว่ามันเกิดจาก
ใช่ ใช่ครับ
ความคิดของนกเองนกคิดที่จะทำหรือนกคิดที่จะปรับปรุงพัฒนาอันนี้ในสูตรของเรา
ครับ คิดทุกวันไหมครับการปรับปรุงพัฒนาคิดว่าเราอยากจะทำอะไรใหม่ๆเนี่ยคิดทุกวันไหมครับ
คิดว่าทำยังไงให้มันดีดีกว่านี้ดีขึ้น
อ่า นะเห็นเขาเล่าให้ฟัง30กว่าชนิดเลยนะฮะโอ้โห
ที่เป็น 30กว่าชนิดเพราะว่ามันทำจากความถนัดทำจากความทำได้ใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ค่ะ
โอ้โห
ก็เป็นใจรักค่ะ
ครับแม้แต่ยาสีฟันนะครับท่านผู้ชมครับที่อย่างนี้เขาเรียกว่าตลับนะฮะตลับนะฮะนี่ก็เป็นรสดั้งเดิม
ค่ะ ค่ะ
ดูคร่าวๆง่ายๆเนี่ยนี่ก็มีกลิ่นเป็นรสนี่เห็นไหมฮะมามังคุดเป็นสูตรอันนี้ใส่มังคุดจริงเลยใช่ไหมครับครับ
ใช่ค่ะเป็นสารสกัดค่ะที่ได้จากมังคุดค่ะ
มีสารสกัดจากมังคุดจากอะไรโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวซึ่งรายการของเราก็จะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ทราบสนใจตัวไหนก็ติดต่อมาทางบริษัทของคุณนกเองนะครับเรามีเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์กันนะออนไลน์เว็บไซต์ต่างๆของบริษัทนี้มากมายทีเดียวนะครับโทรศัพท์มาคุยกันมาเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ได้นะครับตอนนี้วันวันหนึ่งนี่คุณนกก็ใช้เวลาเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์นี้มากมายเดินไปในสังคมก็ยังมีส่วนไปช่วยเขาไป
ค่ะ
ไปสนับสนุนนะฮะได้ข่าวว่าเป็นสายของใจบุญด้วย ผมได้ดูไลฟ์สดหลายครั้งของคุณนกเนี่ยนะครับ ก็มีการไปแจกของในเวลาที่มีโรคระบาด หรือว่าคนเดือดร้อนขึ้นมาเนี่ยฮะคือไม่ลืมเลยอะว่าที่จะช่วยคนอื่นอย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ยมันเกิดจากความคิดยังไงและทำอะไรบ้างทุกวันนี้ฮะ
คืออันนี้คือเป็นคนที่ต้องบอกก่อนพื้นฐานเราทำเป็นเรื่องปกติที่เราทำอยู่แล้วมันเลยไม่ได้เป็นเรื่องยาก เราปกติเด็กๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้โอกาสฉะนั้นพอวันนี้เราทำงานหรืออะไรมาถึงตรงจุดนี้เนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าเรามีโอกาสไม่ได้ยากเป็นเรื่องง่ายๆแค่ถ้าเรามีโอกาสเราก็ช่วยเขาก็เท่านั้นเองแต่
แต่ว่าโอกาสเห็นมาเยอะเหลือเกินนะที่คุณนกไปเนี่ยหลายแห่งมากที่มีโอกาส
ที่เยอะเพราะว่า เป็นคนแบบนี้อยู่แล้วคือใครมาแจ้งเราก็พิจารณาแล้วก็ มีความเป็นไปได้มันไม่ได้ยากเป็นมีความเป็นไปได้ก็คือ เรื่องง่ายแล้วถ้ามันเป็นไปไม่ได้แล้วเป็นเรื่องยากก็คงไม่ได้ทำนกไทยนะคะนกก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะให้ใช้ชีวิต มีความสุขแล้วก็ทำดีทุกวันก็อยากให้ทุกคนสู้ไปด้วยกันนะคะในภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้แล้วก็สังคมปัจจุบันนี้นะคะขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขแล้วก็มีความโชคดี ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของชีวิตของคุณนกระนิดากิติกวินเดชหรือว่าคุณนกนะครับทำให้ผมเนี่ยได้คิดอะไรหลายๆอย่างว่าเรื่องราวของคุณนกเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนและเป็นประโยชน์ต่อผมเองด้วยนะครับประสบการณ์ของเธอในคราวต่อๆไปจะขออนุญาตเอามาคุยกันบ่อยๆได้ไหมครับ
ค่ะ
นะครับคุณนกช่วยมาเล่าให้ฟังแต่ละเรื่องแต่ละราวเจอยังไงเพราะว่าการที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ใหญ่ๆแล้วก็ลุยลงทุนลงแรงอะไรมากมายอย่างเงี้ยแล้วประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยมันมีประสบการณ์หลายอย่างที่เธอได้พบและขอให้เล่าให้เราฟังบางทีอาจจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมที่ชมอยู่ด้วยก็ได้
มันคือความเรียนรู้ค่ะ
ฮะ ใช่
อย่างที่เขาบอกนะคะชีวิตคือการเรียนรู้การเรียนรู้เนี่ยไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ
ครับ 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 ใช่ในครั้งต่อไปนะครับเราจะมาคุยกับคุณนกลนิดากิติกวินเดชอีกครับก็คอยติดตามชมรายการของเราให้ดีสำหรับวันนี้ก็ลาแฟนๆรายการไปก่อนแล้วก็ขอขอบคุณคุณนกมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ